Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Masterkey อีกครั้งนะคะ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้เป็นช่วงเพลงพื้นบ้านจากครูสแตมและครูมหา ซึ่งเมื่อวานครูทั้งสองคนได้มาโชว์เพลงเกี่ยวข้าว เรื่องการงดใช้ถุงพลาสติก
เอิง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 ชะเอิงเอย
เฮ้
ปีนี้เทรนมาใหม่นะเขาบอกให้ใช้ถุงผ้า
เฮ้ เฮ้ เมื่อวานไป ร้านชำพนักงานถามรับถุงก็ไม่ล่ะ เฮ้ เฮ้เพราะฉันบอกว่ารับนะพอฉันบอกเขาว่ารับเขาตอบกลับไม่มีถุงแล้วจ้า เฮ้ เอาเฮ้ ไอ้ฉันก็ซื้อหลายอย่างเก้เก้กังกังมองซ้ายมองขวา เฮ้ เอาเฮ้ เลยโกยกันทั้งก็สองมือเลยโกยทั้งสองมือทั้งหนีบทั้งถือ เต็มแขนเสียจนแขนล้า
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้คราวหน้าคราวหลังไม่ต้องเก้กังนะจงฟังฉันว่า
เออมีวิธีไหมเนี่ย
เฮ้เฮ้ง่ายที่สุดหยุดปัญหาไปพกถุงผ้าละกันเถิดเอ่ย
เอา เอ้ยเถิดเอ่ยละง่ายที่สุดนะหยุดปัญหา ง่ายที่สุดหยุดปัญหาไปพกถุงผ้ากันเถิดเอ่ยพงเอ้ยเถิดเอ่ยนะปัญหาชนะปัญหาไปพกถุงผ้ากันเถิดเอ่ย
วันนี้พาใครมาร้องเพลงครับ
คนที่ผมจะพามาเนี่ย
ครับผม
เธอเคยได้รางวัลชนะเลิศการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิงระดับ ภาคแล้วก็ระดับประเทศของอาชีวศึกษาภาคกลางมาแล้ว ไม่ใช่แค่ปีเดียวสามปีซ้อน
ซ้อนเลย
ใช่ครับผมไปพบกับเขาเลยดีกว่า
ชื่ออะไรครับ
น้องจูนครับผม
น้องจูนแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวจุฑามาศตันประเสริฐค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องจูนอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ มาจากจังหวัดสมุทรสงคราม
อยู่สมุทรสงครามเริ่มร้องเพลงได้ไงคะ
หนูคุณครูส่งเข้าประกวดค่ะ งานแรกที่เทศกาลกินปลาทูค่ะ เมืองแม่กลอง ได้ ได้ที่หนึ่งค่ะ อายุเก้าขวบ
เก้าขวบก็ได้ที่หนึ่งแล้วนะครับ เห็นบอกว่าร้องเพลงแล้วก็ประกวดลูกทุ่งหญิงระดับภาคในระดับประเทศของอาชีวะภาคกลางใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สามปีซ้อนคือตอนไหนคะ
ตอนอายุสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดค่ะ
เก้าขวบสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดก็ได้รางวัลมาตลอดตอนนี้เรียนจบแล้ว
เรียนจบแล้วค่ะทำงานแล้วค่ะ
ทำอะไรคะประกอบอาชีพอะไรคะ
ตอนนี้หนูขายขนมจีนน้ำยาปูค่ะ
ขนมจีนน้ำยาปูอยู่ตรงหน้านี้แล้วพาไปดูหน่อยแนะนำหน่อยขายอยู่ที่ไหนคะ
ตรงข้ามเทคนิคสมุทรสงครามค่ะ
ขายขนมจีนได้ไงคะ
หนูเริ่มขายได้สองสองปีแล้วค่ะหนูขอสูตรจากพ่อมาค่ะเป็นสูตรของตระกูลหนู
แต่แต่ครอบครัวไม่ได้ทำมาก่อนคือเราเริ่มขายเอง
ขายอาหารทั่วไปมาก่อนนะคะ
อ๋อ
แล้วทำไมทำไมหนูถึงมาขายขนมจีนนะทำไมแบบหนูเรียนจบแล้วไม่ไปทำงานทำงานอะไรอย่างเงี้ยลูก
หนูไม่อยากเป็นลูกน้องคนอื่นค่ะ
เออก็ไม่ชอบ
อันนี้อาชีพของเราใช่ไหม
อันนี้อะไรลูก
เป็นนายตัวเอง
อันนี้น่าจะเป็นรากกระชายค่ะ
รากกระชาย
ดีๆนะรากกระชายเปล่าดูดีๆ
ปั๊บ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 
ยั่วยั่วไม่ไหวแล้ว
ใส่อะไรอ่ะนั่นอะไรอ่ะ
เนื้อปู
โอ้เหรอ โอ้โห
อันนี้หนูมีมาฝากกรรมการแล้วก็พี่ๆดาวด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
นี่นี่
เลยป้าคะขอเพิ่มน้ำได้ไหมคะ
มาตักเลยค่ะ
เกรงใจจังเลยค่ะ
น้ำเขาใช้ปลาอะไรทำคะ
ปลานิลค่ะ
ปูมันเยอะจังเลยพ่อ อยากถามทำไมเราถึงขายขนมจีนอร่อยตรงไหนของเรา
ขนมจีนเป็นสูตรน้ำยาใต้ค่ะที่เด็ดของหนูก็น่าจะเป็นรสชาติของน้ำยาค่ะ
ทำไม
มันแซ่บค่ะ
ไม่เหมือนทั่วไป
ไม่เหมือนค่ะทั่วไปจะออกจะหวานหวาน
ที่ร้านเธอมีน้ำยากี่อย่าง
น้ำยาที่ร้านหนูมีสามอย่างค่ะมีน้ำยาป่าน้ำพริกแล้วก็น้ำยาปูค่ะ
แต่ว่าน้ำยาปูขายดีสุดเหรอลูก
ใช่ค่ะเป็น signature ค่ะเพราะว่าที่แม่กลองไม่มีขาย
เป็นสูตรของเราเอง
ใช่ค่ะหนูเป็นเจ้าแรกของแม่กลอง
จูนร้านอยู่ตรงไหนลูกร้านอยู่ตรงไหนของ
ร้านหนูอยู่ตรงข้ามวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงครามค่ะเป็นร้านสีฟ้าฟ้า
เปิดเปิดขายวันไหนกี่โมงบ้างลูก
ชื่อร้านขนมจีนน้ำยาปูแม่กลองนะคะเปิดขายตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ
ทุกวันป่ะ
เปิดทุกวันค่ะแต่ถ้าวันไหนไปร้องเพลงก็ปิดค่ะ
ขณะที่ผมกินอยู่นี่นะครับเดี๋ยวเราจะได้รู้กันหนูจะได้แข่งกับใคร
ค่ะ
ใช่ไหมไปดูวงล้อแจ้งเกิดครับวงล้อหมุนเลยครับ เวลานักร้องเก่งๆมาดาวจะเหมาหมดทุกครั้งเลยไม่เข้าใจเหมือนกันวันนี้จะร้องเพลงอะไรคะ
วันนี้หนูจะร้องเพลงไง่ง่องค่ะ
โอ้ยมาสบายมาสบายสบายดาวเอาเพลงอะไรสู้น้อง
ก่อนจะเต้นมันต้องมีน้ำตาลในตัวถึงมันจะก้นแก้วก็ไม่เป็นไร
น้ำตาลก้นแก้ว
ก้นแก้ว ถ้าอย่างนั้นมาฟังน้องจูนกันก่อนครับไงง่องครับ